ทำกับข้าวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ต้มปลากินแซ่บๆนะครับ เป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ เดี๋ยวลุงจันทร์จะทำแบบต้มเปรตเหมือนกับเราต้มปลาไหลนะครับ ข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็ขมิ้นนะครับผม สูตรบ้านๆทำกินแบบง่ายๆสไตล์ลุงจันทร์เหมือนเดิมนะครับ ใส่ปลาลงไปนะครับผม ลุงจันทร์จะใส่ลูกกระสังนะครับ ใส่ผงนัว ปลา น้ำปลาร้านะครับผม ใส่ผักขะแยงนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ยาร้อน นี่ครับผม ตัวละคำแซ่บๆนะครับ สวัสดีครับผม กินข้าวกับลุงจันทร์นะครับ ต้มร้อนๆ ว้าย โอ้ร้อน หมกก็กินบ่อยนะครับ ก็เลยเอามาต้มบ้างนะครับ ปลาตัวเล็กๆตัวละคำ ต้มแบบต้มเปรตปลาไหล เติมมานี่นิดนึง แซ่บๆนะครับผม สดน้ำร้อนอร่อยนะครับ แซ่บ ตัวละคำ ร้อน ผักขะแยง ข่า